นี่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้ยเน่า เหี่ยวเบิดแล้วนี่ เอาได้ปะวุ สวัสดีค่ะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดนะแม่ดาเด้อจ้ามื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่า เห็ดเริ่มสิว่ายแล้วล่ะพี่น้อง แม่ดาสิมาหาเอาเห็ดขอนสนนำเพราะว่าเห็ดขอนสนเริ่มออก บางหม่องก็แก่แล้ว เห็ดเผิงหวานก็สิว่ายก็เป็นแบบนี้ทุกปีเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเด้อจ้าว่าสิได้บ่มื้อนี้ มากับหมู่ สองคน แรกแหกหมานมาแล้วพุ่นน่ะ นี่ขาวจันพร พุ่นน่ะ โอ้ย อ้ออ้อ ปาดดอกนี่ อืม พุ่นน่ะ ใกล้สิเถาแล้ว นี่ เห็ดเริ่มหายากแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็ดขอนสนออกแล้ว เห็ดเผิงหวานก็เริ่มสิว่ายแล้วแต่ก็พอ มีให้เก็บอยู่ เห็ดเกาลัดดอกนี่ เตอเตอ ดอกยังงาม พุ่นน่ะ โอ้ยเถาแล้ว ปาดมันกันนะ อืมไข่เพิ่น เอาออกเฝ้าแล้วดินี่ อืมแซ่บ อืมพี่อีก โอ้ย ดอกนี้มางามคักแท้อันนี้ อ่อนอ่อนอ่อน กันว่าสิว่ายกับดอกงามๆก็ยังมีอยู่ น้องเบิ่ง ดอกงามงาม พุ่นน่ะ ขาบักใหญ่หนึ่งพุ่น
ข่อยคือบ่เห็นนำหมู่ยายข่อยเป็นหยังนี่
เดี๋ยวก็เห็น โอ้ย นะ ขางามๆเลยพี่น้อง โอ้ยถาก ถากถาก หืมสองดอกนี่ ขาเปื่อยเหรอจ๊ะนี่ ขาเปื่อย โอ้ย ใส่มีดแล้วให้อันแล้วไม่ได้ก็งงจะตั้งใดเป็นทางใด พี่น้อง พอขอนสนออกออกเก็บเอาก่อน ดอกอ่อนๆมัน นี่อ่อนๆเลย ตัดเอา ก้อนนี้ เอา เพิ่นน่ะ อืม อันนี้แก่ละ อ่านี่ เป็นกลุ่มเป็นก้อน โอ้ยเน่า เหี่ยวเบิดแล้วนี่ เอาได้บ่วุ อืมสองดอก สามดอกสิได้เด้อนอกนั้นสิบ่ได้นะ มันสิได้บ่นี่ สองดอกนี่ได้อยู่ดอกเลย ดอกน้อยๆนั่นสิได้บ่พี่น้องคือ เละเลย อืมอันนี้ได้อยู่ ดอกนี้บ่ได้ฟ้าวละ เห็ดขอนสนก่อนนี่อืม อืม ดอกอ้อๆเลย มิดซิลีเลย เอาเลือกเอาดอกตูมๆมันดอกเห็ดหน้าแหลมจังงะมันจังแซ่บ มันจังบ่เฟียน อืม อีกดอกนึง เห็ดขอนสนบ่เนี่ยพุ่นน่ะ มึง งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเอาก่อนเอาก่อนเก็บไว้เทิงนี้สิไปตัด นี่นี่แม่นเบิดกำลังอ่อนๆเลยอุ้ย อุ้ย ต้องเอามีดแซะ ขึ้นเรื่องขอนสนคักสนแน่เนาะ โอ้ยคืออ่อนดีคักแท้เนาะก่อนนี่ อืม อืม อ่อนคักอ่อนนะ
ถ้ามันกินจังซี่นำก็แม่นบ่ยาย
แม่นเบิด มันเป็นน้ำหากมันน่ะยายมัน ขึ้นน้ำหากมันไปเรื่อยๆหากมันไปถึงแสนก็ขึ้นบางทีเขาบ่เห็นตอใหม่แต่มันก็ขึ้นเต็มอยู่ดีน้ำดิน ถ้าเอาไปโอ้ยมันงามคักแท้อ่อนคักอ่อนแน่อ้วนรัวเลย นี่หังคักนี่นี่ โอ้ยเฮ็ดจังได มันมีดจัง อืม อืม อ่อนแห้ง เดี๋ยวถุงมาใส่เอา อือหือ งามคักงามแน่ อืม โอ้ย พี่อีก นี่หังอ่อนคักนี่ อืม แม่นเบิดเลย โอ้ยไปดองแสบคักเด่น ดอง ดองเปรี้ยวอร่อยหุ่นหนังกำลังอ่อนอ่อนดีคักเลย นี่ได้แบบนี้นะจังเอานี่ ปลาปีปีกายนี่บ่ค่อยทันมัน มันแก่ถิ่มเบิดปีนี้ได้อ่อนอ่อน เปิดพุ่นน่ะ เพิ่งก็รัดดอกนี่มันงามคักแท้ อืม ปาด พุ่นน่ะ ดอกงามคักงามแน่อันนี้เป็นเห็ดอัน เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนใส่ถุง ขอนสนก็งามงาม อืม พาดง่วงงามคูอยู่นี่ โอ้ย เกือบมันสิเท่าทิม ไม่ไปเห็น วัน สองดอกติดกันเลย
สองดอกเนี่ยนะ
อืม
เราไม่ได้บอกแค่น้องย่างไก่มาแค่เนี่ยนะ
เออ นี่หวานเพอเวอร์อยู่นี่เหยียบมันเท่าทิม
เออ เออสะอ่อนแท้พี่จังสี่น่ะมันเต็มตาแท้เด้เนี่ยเนาะ
เกือบ อืม อืมนั่นละอยากได้ยังสี่ละอืม
ข้าวเดียวเนาะโอ้ ยขาไหม
เนี่ย งามงาม
เออ โอ้โหโอ้โห
จังไดจังอยู่นี่แม่สอง ลังงางอยู่บ่นี่
สองข้างเฉลย
พี่น้อง หนาวเย็นคักหลายเห็ดก็หดเบิดละ ถึงฤดูกาล เห็ดอัน ขอนสนแล้ว เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็มันหมานคือเก่าล่ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆได้ทั้งเห็ดขอนสนกำลังดอกอ่อนๆ เห็ดเริ่มหายากแล้วพี่น้องเข้าฤดูหนาวคักแล้วบัดนี้เห็ดเผิ้งหวานก็เริ่มสิวายแล้ว แต่ก็ยังพ้อดอกงามๆอยู่ คลิปนี้แม่ดาก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover.
ฮอดบ้านแล้วก็ล้างเห็ดขอนสนพี่น้องได้ดอกอวบอวบมื้อนี้ ขาใหญ่ๆจะแม่ดาสิไว้แต่แกงพี่น้อง ล้างให้สะอาดเรียบร้อยนี่คือน้ำไอ้ ล้างน้ำดำๆออกแล้วเราก็มาต้ม ต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือลงไปคือเก่าล่ะพี่น้อง ต้มจนสุกเด้อพี่น้องสองน้ำประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยพี่น้องเห็ดอันนี้มันต้อง ต้มโดนแน่เนาะพี่น้องเนาะมันเหนียว แม่ดาสิต้มไว้ถ้า ถ้าแกง ร่วมกันกับเห็ดเผิ้งหวาน เห็ดเกาลัดจั่งซั้นแซ่บคักพี่น้องอ่อนๆจั่งซี้ เนี่ย งามงามพี่น้องจ๋า แม่ดาต้มเสร็จเรียบร้อยแม่ดาก็สิน็อกน้ำเย็นแล้วก็สิเก็บไว้ ใส่ช่องฟรีซไว้ถ้าแกงพี่น้องแกงร่วมกันหลายๆเห็ด แซ่บคักแซ่บแน่ ต้มเสร็จเรียบร้อยก็สิไปแกงเห็ดกินแลงแล้วพี่น้องจ๋าหิวข้าวแห้งแห้ง กลับฮอดบ้านมาแกงเห็ดสดร้อนๆเด้อพี่น้อง มากินแกงเห็ดแซ่บๆนำแม่ดาเด้อจ้าเบิ่งแหน่พี่น้อง ช่วงนี้กินแต่แกงเห็ดแม่ดามักหลายพี่น้องเอ้ยแกงหม้อใหญ่ๆกินได้สามมื้อกินผู้เดียวพี่น้องพ่อกับลูกเพิ่นบ่กินนำดอก แกงเห็ดอะเพิ่นกินแต่อั่นเห็ดชุบแป้งทอดกับต้มยำเห็ด ต้มซุปแหมพี่น้องแล้วก็ซอสเห็ดเพิ่นชอบกินแม่ดาก็แกงกินผู้เดียวจ้ะเนี่ยไปเก็บยามใดก็แกงเทื่อละหม้อได้กินสามมื้อแล้วก็แกงอยู่หั้นพี่น้องเก็บมายามใดก็แกงสดสดแซ่บคักแซ่บแน่เทิงมักกินเทิงมักเก็บเนาะพี่น้องเนาะได้หลายก็ขายพร้อมพี่น้องแซ่บๆจ้า
Deep in the shadow, I know heart. Put one foot in front of the other. Ah, so far is the echo. Where do we start? You can.